สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo นะคะ คลิปนี้ก็ถึงเวลาของดวงการงานแล้วก็การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 เดี๋ยวมาดูกันว่าชาวลัคนาและชาวราศีมังกรการงานและการเงินในเดือนนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่การอ่าน ก็อยากจะขอขอบพระคุณผู้ติดตามที่กำลังนั่งฟังคลิปนี้อยู่ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ช่องก็เดินทางมาแบบช้าๆนะคะ จนเข้าสู่จำนวนผู้ติดตาม 5,000 คนเรียบร้อยแล้ว พี่หมอขอขอบพระคุณทั้ง 5,000 ท่านที่อยู่กับพี่หมอเนาะ 5,000 นิดๆเนี่ยประมาณ 5,000 กับอีก 100 กว่าเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ในจำนวนนี้พี่หมอคาดว่าน่าจะมีคน มาจากช่อง TikTok ด้วยเนาะ ช่วงนี้พี่หมอทำ TikTok แล้วก็ มีการฝากช่อง YouTube เอาไว้ในนั้นนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะมาจากช่องทางไหนก็ตามนะคะ ดีใจมากๆ เดี๋ยวเรามาอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะ มาดูการเติบโตของช่องไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ไม่พูดเยอะแล้วเราก็จะมานั่ง เปิดไพ่แล้วก็อ่านคำทำนายให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนะคะ มาดูหน้าไพ่ก่อน ไพ่ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นไพ่การงานนะคะ ซึ่งพี่หมอได้ทำการสับแล้วก็ทำการหยิบรอชาวลัคนาราศีมังกรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไพ่การงานที่ได้มาในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีไพ่ เด็กดาบ 1 ถ้วย 10 ดาบ เดท 8 เหรียญ Wheel of Fortune ค่ะ The Hermit Chariot The World แล้วก็ไพ่4ไม้ ต้องบอกว่าการงานนะเราเริ่มจากคนที่ทำงานประจำก่อนนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกา เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ชาวมังกรเนี่ย ต้องไปเจอกับแรงกดดัน หรือว่าความคาดหวังนะคะ โดยเฉพาะจากหัวหน้า บางคนก็มาจากเพื่อนร่วมงานจากทีมงาน ด้วยเพราะว่าความรับผิดชอบที่ชาวมังกรถืออยู่เนี่ยเยอะขึ้นนะคะ หลายๆคนต้องทำงานหลายอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ มันจะทำให้ในช่วงเดือนพฤศจิเนี่ยเกิดความรู้สึกอึดอัด แล้วก็เหนื่อย แต่ว่าข้อดีของเดือนนี้คือไอ้ความเหนื่อยหรือว่าไอ้งานที่ชาวมังกรจะต้องรับผิดชอบในเดือนนี้พี่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เกิดความเติบโตในหน้าที่การงานของคุณได้นะคะ มันอาจจะยังเป็นแค่ก้าวเล็กๆ เป็นความก้าวหน้าเล็กๆก่อน เป็นความเติบโต ไปอีกขั้นหนึ่งที่มันเป็นขั้นแบบเล็กๆอะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับบันไดอะค่ะพี่หมอมองเห็นเนี่ยดูไพ่ The World ก็ได้นะ มองเห็นบันไดที่ไปสู่ความสำเร็จ ที่มันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่า มันอาจจะยังต้องใช้เวลาต่อไปแต่ว่าในเดือนเนี้ยชาวมังกรก็จะได้ความสำเร็จเบื้องต้นความก้าวหน้าเล็กๆเข้ามาก่อนนะคะ ในช่วงเดือนนี้สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษมองไปที่เรื่องของการสื่อสารอีกแล้วนะคะการสื่อสารในช่วงเดือนนี้ถือว่าสำคัญมากต้องระมัดระวังในเรื่องของความเข้าใจผิดหรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดและก็ความตึงเครียดขึ้นได้ในบรรยากาศการทำงานนะคะแต่ว่าข้อดีเนี่ยก็มองว่า งานต่อให้มันจะเกิดหรือมันจะเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตามชาวลัคนาราศีมังกรสามารถที่จะผ่านพ้นหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ต่างๆของตัวเองไปได้ในช่วงจังหวะประมาณช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยพี่หมอมองว่าเป็นช่วงที่มันจะเต็มไปด้วยความกดดันแต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะสักหลังวันที่15เป็นต้นไปหลายๆอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายค่ะหลายคนเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือ นอกสถานที่ก็ได้นะ บางคนก็ถูกส่งไปทำงานหรือมีเกณฑ์โยกย้าย ในเฉพาะช่วงเดือนเนี่ยถูกส่งให้ไปทำที่นี่ก่อนนะอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ พี่หมอมองเห็น งานที่มันเป็นลักษณะโปรเจกต์ใหญ่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ค่ะก็อย่างที่พูดกันไปตั้งแต่แรกอะเนาะความรับผิดชอบของมังกรจะสูงขึ้น แล้วก็ งานที่เกี่ยวกับการสื่อสารต้องไปพบปะผู้คนไปเจรจาเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกับ งานประเภทนั้นค่อนข้างเยอะหรือว่าเข้าไป อยู่ในช่วงของในช่วงเวลาของการประสานงานอะไรกับใครค่อนข้างเยอะถึงได้เตือนในเรื่องของการ สื่อสารนั่นเองนะคะอันนี้ก็คืองานประจำนะต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะสายงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆค่ะหลายคนจะได้รับโปรเจกต์ที่มันท้าทายขึ้นนะมีโอกาสเจอกับลูกค้าใหม่ๆค่ะแล้วก็มีโอกาสในการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในช่วงเดือนนี้ด้วยผลงานที่กำลังจะได้ทำในเดือนนี้นั่นเองค่ะ สิ่งที่มองเห็นเดือนนี้งานประเภทงานสื่อสารงานออนไลน์นะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก แล้วก็ หลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้จับโปรเจกต์ใหญ่ๆเหมือนกันเลยเหมือนกับคนที่ทำงานประจำนะสายฟรีแลนซ์คุณเองก็มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆพี่หมอมองเห็นว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่คุณเองจะต้องดึงความสามารถทั้งหมดที่คุณมีออกมาใช้ ต้องใช้ศักยภาพในตัวเองทั้งหมดแล้วมันถึงจะประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยๆเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่นะคะเข้ามาก่อนนั่นเองเนาะ สิ่งที่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรในสายงานฟรีแลนซ์ระมัดระวังนะคะก็คงจะเป็นในเรื่องของสัญญาแล้วก็ขอบเขตการทำงาน ระวังนะคะว่าจะมี ลักษณะของสัญญาที่มันอาจจะไม่ยุติธรรมหรือว่ามีปัญหาละกันให้ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาขอบเขตการทำงานดูให้ดีดูให้ชัดก่อนนะคะบางคนก็จะเจอความวุ่นวายค่ะ หลายคนเจอกับคนประเภทแบบ ไม่ตรงต่อเวลาด้วยอะที่พี่หมอเห็นนะแบบสมมติว่าเขานัดเราเดี๋ยวเราปิดงานกันวันนั้นวันนี้เขาก็อาจจะแบบ ผิดนัดหรืออะไรใดๆนะในสายฟรีแลนซ์มักจะเจอเรื่องประมาณแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเดือนนี้ก็ขึ้นมาเตือนแต่มองว่าสุดท้ายเดี๋ยวชาวลัคนาราศีมังกรก็จะเจอทางออกค่ะรวมถึงใครที่กำลังมีปัญหาด้วยนะงานกำลังมีปัญหาอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกเนี่ยพี่หมอมองว่าเป็นช่วงจังหวะของการได้แก้ไขได้คลี่คลายงานนั้นๆนะคะงานใดมันติดมันขัดอยู่เดี๋ยวเดือนนี้คุณก็จะได้สะสางได้เคลียร์แล้วก็ได้เริ่มได้เกิดความก้าวหน้าเข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะมันจะมีความก้าวหน้าเข้ามาในเดือนนี้อะไรติดขัดอยู่เนี่ยหลุดแน่นอนนะคะส่วนใครที่เพิ่งจะมาเจอกับอุปสรรคหรือว่าปัญหาในเดือนนี้ก็อดทนหน่อยแต่สุดท้ายคุณจะคลี่คลายอุปสรรคและปัญหาของคุณได้แน่ๆมันจะได้เคลียร์มันจะได้สะสางอาจจะมีช่วงเครียดบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้ ต่อมาสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ ในเดือนนี้เนี่ยมองว่ามีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนค่ะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่เช่นการขยายกิจการการลงทุนการปรับโครงสร้างธุรกิจนะคะหลายคนจะมีโอกาสทำกำไรค่ะถ้าคุณวางแผนบริหารจัดการธุรกิจของคุณให้ดีเนี่ยเดือนนี้คือจะเกิดกำไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างดีแล้วก็หลายคนจะเข้าไปเจอกับสถานการณ์ที่คุณจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะแต่พี่หมอก็มองว่าชาวมังกรจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั้นได้ค่ะ หลายคนมีความเสี่ยงในเรื่องของคู่ค้าหรือ partner ค่ะไม่ค่อยตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดและรอบคอบในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงาน เบื้องหลังธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ หรือว่าการท่องเที่ยว การสื่อสารงานออนไลน์โดดเด่นในช่วงเดือนนี้นะ ต่อมาสำหรับคนที่กำลังว่างงานแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ค่ะ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่ชาวมังกรจะเจองานที่ตรงกับ สิ่งที่ตัวเองมี ใช้คำว่าทักษะละกันนะ ทักษะความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ย มีโอกาสได้ทดลองก่อน ได้ทดลองงานใหม่ๆที่เหมาะกับตัวคุณมากขึ้นนะคะ แต่ว่า มันจะไม่ใช่โอกาสที่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็วิ่งเข้ามาหาเราสักเท่าไหร่นะ โอกาสพวกนี้เนี่ยมันมาจากการที่เราเนี่ยพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นหมายความว่าการสมัครงานหรือการที่เข้าไปร่วมกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอาชีพอ่ะ มันจะมีผลทำให้คุณได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจอย่างไม่คาดฝัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้มองว่าโอกาสในการที่จะได้งานสำหรับคนที่กำลังตกงานหรือว่างงานเนี่ยมีแน่ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่โอกาสที่เกิดจากอยู่ๆก็มีคนมาหยิบยื่นให้ มันจะต้องเป็นตัวเราเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มันจะเกิดโอกาสต่างๆเหล่านั้นได้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเก็ตไหมนะ แต่พี่หมอมองว่า อย่างการยื่นเรซูเม่การไปสมัครอะไรใดๆมันเป็นพื้นฐานถูกป่ะคะ แต่พี่หมอนะแอบมองเห็นอีกแบบนึงอีกรูปแบบนึงคือการเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคนหรือ พาตัวเองไปอยู่ในแวดวงถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะ คุณยื่นใบสมัครไปเลยค่ะ สมมติว่าบางคนมี skill เป็น สาย ครีเอทีฟสายแบบ นักออกแบบ graphic design อะสมมุตินะ คุณก็ยื่นเรซูเม่ตามปกตินะ ส่งไปเลยค่ะ ตามบริษัทต่างๆที่คุณสนใจหรือเขากำลังเปิดรับสมัครใดๆ อันนั้นคือหนึ่งวิธีที่มัน based on เป็นเรื่องปกติที่แบบทุกคนทำได้ใช่ปะ แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนพี่หมอมองว่ามันมีอีกแบบหนึ่งก็คือคุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนหรือว่าในสังคมที่เขาคุยกันเรื่องแบบนี้ มันจะมีโอกาสให้คุณได้งานง่ายขึ้น เช่น คุณก็เล่น Facebook ปกติ แล้วคุณก็ไปเจอกับกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มแบบคุยกันเรื่องงานกราฟิก คุณก็เข้าไป ปรากฏว่ามันมีโพสต์ที่แบบว่า เอ้ย เขาเอา ผลงานต่างๆมาแชร์กัน คุณก็ไปแชร์กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่ามีคนเนี่ยมาเห็นผลงานที่คุณลงเอาไว้ นึกออกยัง มันก็เลยเกิดโอกาสให้ตัวคุณได้ง่ายขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีนี้นะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ บางทีไปเวิร์กช็อปไป เพิ่ม skill ทักษะให้ แต่เขาเรียกว่าหา connection แล้วเดี๋ยวชาวลัคนาราศีมังกรก็จะเจอกับงานที่มันเหมือนตรงโจทย์คุณด้วย แล้วก็คนที่เขาอยากจะได้คุณไปทำงานเนี่ย เขาเห็นผลงานคุณแล้วอ่ะ ที่เหลือก็เหลือแค่ว่าเราคุยกันตกลงกันดีลข้อเสนอกันยังไง ลักษณะมันก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่การเงินในเดือนนี้ดูกันบ้างดีกว่าเนาะ ไพ่การเงินนะคะที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้มาในเดือนนี้ มีไพ่ควีนถ้วยค่ะ The Sun 9 เหรียญ The Star อัศวินเหรียญ King ดาบ 5 ถ้วย 1 เหรียญ 6 ถ้วย แล้วก็ Temperance นะคะ อ่ะ โอเค เรามาส่องรายรับหรือว่ารายได้ก่อนแล้วกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิเนี่ย พี่หมอมองว่าหนึ่งเลยสถานการณ์การเงินพูดให้ชื่นใจก่อนเลยนะ ด้วยความที่มี energy ของไพ่ The Sun ไพ่9เหรียญนะ The Star อัศวิน คือมันมี energy บวก positive เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นมองว่าคำแรกเลยที่พี่หมออยากจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีมังกรก่อนนะ ก็คือเดือนนี้การเงินมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์การเงินที่ค่อนข้างมั่นคงนะ คนทำงานประจำเนี่ยมั่นคงอยู่แล้วค่ะ ใครทำงานประจำพี่หมอมองเห็นโบนัส ค่าคอมมิชชั่นได้เข้ามาเสริมไปอีก นะคะ ส่วนสายอิสระฟรีแลนซ์นี่คือรายได้มั่นคงแหละ แต่ว่ามันจะต้องมาจากการ เหมือนกับว่าการจริงมันต้องมีความจริงจังในการทำงาน แล้วก็มีการวางแผน มันจะทำให้คุณได้เงินก้อนเข้ามาอย่างไม่คาดคิดนะคะ อารมณ์เหมือน งานพิเศษหรือผลประโยชน์มาจาก อะไรเดิมๆที่คุณทำเมื่อนานมาแล้วก็ได้หลายคนมีการลงทุนระยะยาวเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ ส่งผลให้เดือนนี้เกิด รายได้เข้ามาหาคุณนะหรือคนทำงานประจำบางคนเล่นหุ้นในนี้มีค่ะ มีขึ้นเกณฑ์ของคนที่เล่นหุ้นนะ มีสายเทรดอยู่ในหน้าไพ่พี่หมอ ใครเป็นสายเทรดเดือนนี้ก็ให้ผล ได้ผลกำไรนะ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเขียว บวกอะไรประมาณนี้พี่หมอไม่ได้เล่นนะ แต่เดาว่ามันคงจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็ คือมันจะมีเงินเข้ามา แนวนี้เกิดจากสิ่งที่คุณทำไว้หรือคนเป็นสายอาชีพอิสระอย่างเงี้ย เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคุณทำงานเอาไว้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะค้างจ่ายคุณยังจ่ายไม่ครบเดือนนี้ก็เดี๋ยวได้ปิดจ็อบกันนะคะหรือคุณคุยกันมานานมากไม่ได้ดีลกันสักทีเดือนนี้เดี๋ยวดีลกันเนี่ยอารมณ์มันจะประมาณนี้แต่มองว่ารายได้ค่อนข้างมั่นคงนะคะค่อนข้างมั่นคงแล้วก็พี่หมอมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดรายได้ได้หลายทางด้วยไม่ใช่แค่ทางเดียวนะคะอันนี้คือรายได้ส่วนในเรื่องของรายจ่ายเดือนนี้ มองไปที่เรื่องของการลงทุน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของแบบบางคนเล่นหุ้น เดือนนี้บวกได้กำไรคุณก็เอากำไรไปลงทุนเพิ่ม อารมณ์มันประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนเจ้าของธุรกิจนี่ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันขึ้นเกณฑ์การลงทุนนะคะ ตรงกับเรื่องงานที่มีเกณฑ์ของการขยับขยาย เพราะฉะนั้นเดือนนี้จะมีเกณฑ์การลงทุนแน่นอน หรือฟรีแลนซ์อิสระพี่หมอก็เห็นการลงทุนไปกับการ ซ่อมบำรุงอุปกรณ์การทำงานของคุณก็ได้นะคะ เดือนนี้นอกจากค่าใช้จ่ายจำเป็นและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการลงทุนต่างๆที่พี่หมอพูดไปแล้วเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่จะเกิดนะพี่หมอมองเห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่เหมือนกันนะคะ หลายคนก็เหมือนจะจ่ายเงินไปโดยไม่จำเป็นน่ะเห็นอยู่ แต่ข้อดีคือเรามีไพ่คิงดาบช่วยอยู่ค่ะ ก็ ถ้าคุณมีการวางแผนมีวินัย มีวินัยทั้งการหาเงินเข้ามาหาตัวเอง และมีวินัยในการที่จะ ใช้จ่ายอ่ะพูดง่ายๆคือทั้งใช้ทั้งจ่ายแล้วก็ทั้งรับเนี่ย ถ้าคุณมีวินัยในการจัดการการเงินบริหารมันดีๆอ่ะมีสติคิดให้ดีก่อนจะจ่ายอะไรออกไปเนี่ย ก็จะไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น แต่แอบเห็น คือมันก็ยังแอบเห็นเกณฑ์ของความฟุ่มเฟือยอยู่บ้าง และมีค่าใช้จ่ายในลักษณะที่เข้าไปช่วยเหลือใครโดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้ด้วยนะ คือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเสียเงินจำนวนนี้แต่ก็ไปเสีย มันมีฟีลนั้นนะคะ แต่ถามว่ามันจะเดือดร้อนทางการเงินไหม ส่วนตัวพี่หมอกลับมองว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ฟื้นตัวด้วยซ้ำนะ ถ้ามังกรท่านใดกำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าการเงินตัวเองมันแย่อยู่ในตอนนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่พฤศจิกาเนาะ การเงินแย่อยู่พฤศจิเป็นเดือนที่พี่หมอว่ามันตั้งหลักได้อะค่ะ มันกลับมาฟื้นตัวขึ้นเนาะ การเงินดีขึ้นมั่นคงขึ้น stable ขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครการเงินดีอยู่แล้วพื้นฐานก่อนจะพฤศจิดีอยู่แล้ว ก็แปลว่าพฤศจิจะดีขึ้นไปอีกนะ อารมณ์การเงินเดือนนี้มองว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงมากนะคะ ในส่วนของโชคลาภมองว่ามีเกณฑ์ได้โชคหรือได้เงินมาแบบฟลุกๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะเป็นค่าน้ำชาค่ากาแฟค่าขนมขำๆไปนะ หรือเอามาใช้จ่ายกับรายจ่ายรายเดือนของคุณน่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ พวก บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรทำนองนั้นน่ะพอได้นะคะ ก็ถือว่ายังพอมีบ้าง แต่ว่า มันไม่ได้เด่นมาก ด้วยความที่ไม่ได้เด่นมาก ก็แปลว่าถ้าใครไม่ได้มีดวงจากการเสี่ยงโชคเดี่ยว คุณจะมีดวงมาจากทางอื่นแทน นะ เช่นได้งานพิเศษได้จ็อบพิเศษอะไรทำนองนั้นน่ะส่วนใหญ่ยังมองว่าเงินที่มันจะได้มาเนี่ย มันจะเข้ามาในลักษณะที่มังกรต้องออกแรงยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นโชคแบบฟลุกๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่ เรื่องของการเสี่ยงโชคเสมอไป มันจะเป็นอย่างอื่นซะมากกว่าบางทีคุณเนี่ยอย่างที่พี่หมอพูดในกรณี คุณไปยื่น ไปโพสต์นู่นนี่นั่นเอาไว้อยู่ๆเขามาเห็นอะ มันก็ได้มาง่ายมันก็เป็นโชคอย่างนึงนะคะเขาไม่เห็นเขาก็อยากจ้างคุณเขาไม่เห็นความสามารถก็อยากอุดหนุนเราอะไรทำนองนั้นนะคะก็ถือว่าการเงินเดือนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงมากมีบ้างนิดหน่อยที่ต้องระวังเช่นรายจ่ายฟุ่มเฟือยหรือการเข้าไป ช่วยเหลือใครโดยไม่จำเป็นนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ามังกรรู้สึกว่า ไพ่มังกรก็ติดใจดีด้วยนะถ้ามังกรรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกช่วยเขาไปก็ช่วยได้ไม่ได้เดือดร้อนนะในไพ่ยังไม่เห็นว่ามันจะเดือดร้อนแต่แอบเห็นความใจดีที่ติดเสียดายอยู่นะมันมีฟีลนั้นอยู่นะคะก็ลองตัดสินใจดูเพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุและผล ไม่เหมือนกันนะ สรุปก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ ถือว่าดีนะสำหรับพี่หมอนะมันมีอุปสรรคบ้างค่ะอย่างงานเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าครึ่งแรกมันมีความเครียดมีความกดดันใดๆนะคะอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังมากนักละกันเนาะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มองว่าถ้ามังกรใช้สติใช้ความอดทน แล้วก็ใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาดีแล้วก็กำลังจะส่งผลให้คุณเกิดความก้าวหน้ามั่นคงในระยะยาวได้ ส่วนการเงินเองเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ ค่อนข้างมั่นคงใน part ของรายรับ ตัวรายจ่ายเองมันยังมีรายจ่ายในลักษณะฟุ่มเฟือยบ้าง แต่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่เอาตัวรอดได้ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ อันนี้ก็คือการงานแล้วก็ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหมดในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ยังไงก็ฝากให้รอติดตามคลิปความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพด้วยนะคะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้านะคะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ